อ่ะพี่ๆแม่ๆเห็นไหม พี่ๆแม่ๆเห็นไหมเห็นควันธูปไหลลงข้างล่างไหม เออเห็นไหม เห็นไหม ไม่รู้นะว่า จะมีนัยยะอย่างไรนะครับจะมีนัยยะอย่างไรนะครับ วันนี้ควันธูปไหลลงล่างอีกแล้ว อาจำได้ไหมว่าครั้งก่อน จำได้ไหมว่าแต่ก่อนเลยอ่ะแต่ก่อนเลยอ่ะเดิมทีเลยนะครับเดิมทีเลย ถ้าเลขธูปควันไหลลงล่างเนี่ยโอ้ยลาวเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ ลาวเคยเกิดขึ้นมาแล้วเลขธูปจุดอย่างนี้แหละไหลลงล่างเข้าเต็มๆเลย นะครับ ไม่รู้นะไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนผมไหมนะแต่ว่า โดยปกติคนเราจุดธูปควันมันต้องขึ้นข้างบน ใช่ไหม อืม ใช่ไหม คือโดยปกติแล้วเนี่ยควันธูปเนี่ยเขาจะไหลขึ้นข้างบน ถ้าทุกคนแบบ คือแบบว่า ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ผมก็เปิด พัดลมเปิดแอร์ปกติเนี่ยแหละเนี่ยนั่งไลฟ์อยู่ใน หน้าหิ้งเนี่ยนะครับ เห็นไหมทุกคน ไม่รู้ว่าของใครเป็นหรือเปล่านะใครบูชาธูปตาไข่ไปแล้วจุดแบบนี้หรือเปล่าต้องผมเป็นบ่อยมากแต่ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นไม่ได้บ่อยนะหมายถึงว่า อ่า อ่าใช่หมายถึงว่า นานๆทีอ่ะแต่ทุกครั้งก็คือแบบ อ่ะ พี่ๆเมื่อคืนนี้จุดธูปตำลาวได้เก้าศูนย์สี่จำได้เลยจำได้ขึ้นใจเฮ้ยวันนี้ศูนย์จะมาเหรอ ศูนย์บนเหรอ ถ้าเกิดว่า งวดนี้จะมีศูนย์ได้ก็ต่อเมื่อ งวดที่แล้วมีเก้าหรือมีหนึ่ง งวดที่แล้วออกอะไรหกเก้าป่ะ อะไรเก้าเก้าหกหกหกเก้าเก้า ไม่ค่อยจำด้วยถ้าไม่ถูกอ่ะ เออถ้าไหนถูกอ่ะจะจำ สองตัวแรกเหมือนเมื่อวานเลย เลขธูปบอกเวลาผมบูชามาจากวัดเนี่ยผมจะเก็บใส่ถุงซีลไว้แบบนี้แล้วผมก็จะขึ้นเอาวางไว้บนหิ้งทุกคน เวลานั่นนะผมจะหยิบขึ้นมาใช่ไหมผมก็จะอธิษฐานสาธุขอให้จุดออกมาแล้วเฮงเฮงปังปังหมันหมันขอให้จุดมาแล้วให้พี่ๆน้องๆทุกๆคนมีโชคมีลาภอะไรเงี้ยผมก็จะพูดแต่สิ่งดีๆนึกแต่สิ่งดีๆเวลามีโชคเราก็จะไปทำบุญทำทานนะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกจุดออกมาเป็นเลขอะไรจะตรงกันหรือไม่ตรงกันเนี้ยผมตอบไม่ได้ นะครับแต่วันนี้ขอให้คุณโชคดีใครดูอยู่พิมพ์คำว่าสาธุรวยโอ้โหพี่เดี๋ยวก่อนนะ สายด่วนรัฐบาลไทยงวดนี้ บอกไว้ก่อน <coughs> แจกฟรีครับ วันนี้แจกฟรีครับ ไม่เก็บเงินครับเฮียตีเขาเน้นฟรีครับใครติดตามเฮียตีใครมาใหม่นะติดตามเฮียตีคนรักหวยนะ จะรู้นิสัยผมแนวทางแนวทางผมสายด่วนผมผมให้ฟรีสองตัวล่างรัฐบาลไทย ฟังให้ดีนะครับสองตัวล่างรัฐบาลไทยผมแยกไว้แล้วงวดนี้ ใบแดงมันจะมีแค่สองตัวนะทุกคนใบแดงมันจะมีแค่สองตัวใครชอบสามตัวบนไปดูเลขตารางเพราะผมวิเคราะห์จากรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างผมแยกไว้อีกใบหนึ่งเขาหมุนคนละรอบ ให้ทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย คนกดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตีได้เลย เห็นบอ เห็นบอ นะใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ดูทางนี้นะทุกคนนะถ้าใครที่ดูไลฟ์สดเห็นไหมกดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับกดลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากเฮียตีทุกคน เดี๋ยวผมส่งให้ดูทุกทุกคนเดี๋ยวผมให้แอดมินส่งให้ดูทุกทุกคนนะไม่มีเก็บตังค์นะครับเออเราเน้นเราเน้นของดีของฟรีเด้อ เราเน้นของดีเราเน้นของฟรีเท่านั้นนะครับ นะกดลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากเฮียตีได้เลยครับ โอ้โห พี่ ผมไม่พูดได้ไหมล่ะ ผมไม่พูดได้ไหม ผมไม่พูดได้ไหมล่ะ เอาอะวันเนี้ยอย่าลืมตัดอะผมบอกแค่นี้แหละอย่าลืมตัด